2 ท่าโยคะช่วยเรื่องระบบขับถ่ายแล้วผิวพรรณดี ส่วนใหญ่ท่าที่จะช่วยเรื่องระบบขับถ่ายจะเป็นอาสนะท่าโยคะที่เกี่ยวกับการขับเคลื่อนบริเวณแกนกลางลำตัวช่องท้อง สีข้างลำตัวไปจนถึงหน้าขาของเราและการฝึกเกร็งกระชับกล้ามเนื้อมัดด้านหลัง วันนี้ครูมาให้ไว้2ท่า ท่าแรกจะเป็นการนอนคว่ำให้เน้นก็คือออกแรงเหยียดแขนเหยียดขาให้สุดความยาว ใช้การหายใจเข้าช้าๆพร้อมกับยกอกขาแขนยกทุกอย่างขึ้น กั้นค้างไว้สักครู่2วินาทีให้กล้ามเนื้อกระชับ แล้ววางลำตัวลงจึงจะหายใจออก ทำแบบนี้นับเป็น1รอบ อาจจะทำ3รอบถึง5รอบถึง6รอบได้เลย พอครบแล้วใช้มือดันตัวขึ้นมา บีบหัวเข่าบีบขาหากันนั่งทับส้นเท้า เอาแขนมาวางข้างลำตัวหงายฝ่ามือขึ้น เรียกว่าท่า Embryo Pose ท่านี้จะเป็นการคลายหลัง และเป็นการกดบริเวณช่องท้องเพื่อขับลมออกจากท้อง แขนวางข้างลำตัวสบายๆไว้ ถ้ารู้สึกอึดอัด จุกเสียดกลางท้องทรมาน ให้เปิดเข่าสักเล็กน้อยก่อน นั่นแสดงว่าในช่องท้องมีแก๊สเยอะ มีลมในท้องเยอะ ให้ทำอาสนะ2ท่านี้ไปสักพักหนึ่งฝึกบ่อยๆ คุณจะรู้สึกเลยว่าช่องท้องของคุณสบายตัวขึ้น ในขณะเดียวกันจะช่วยลดพุงได้ด้วย กระชับช่องท้องได้ด้วย ในขณะที่คุณทำท่า Embryo ถ้าเมื่อยต้นคอใช้วิธีหันศีรษะไปด้านข้าง ไปซ้าย ไปขวาสัก 2-3 รอบ